สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านเพื่อนๆชาวบาร์เบอร์นะครับ วันนี้ช่างวิจิตรได้ของหวานมาฝากท่านผู้ชมนะครับ เป็นงานฟันรองง่ายๆนะครับสามขั้นตอนนะครับ เรียบร้อยเลยนะครับ เป็นรองทรงสูงนักเรียนนะครับ วันนี้ช่างวิจิตรได้ทรงนักเรียนนะครับ เป็นรองทรงสูงนักเรียนม.ต้นมาฝากกันนะครับ ใช้ฟันรองล้วนๆเลยวันนี้นะครับ เรามาขึ้นทรงกันเลย ฟันรองเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับ ขึ้นกรอบทรงไปก่อน ถ่ายจากตีนผมเลยมุมผมขึ้นไปเลยนะครับ ถ่ายตรงขึ้นไปนะครับ แล้วก็มาเชื่อมกรอบทรงด้วย ฟันรองเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับ ขึ้นกรอบทรงนะครับ สร้างกรอบด้วยฟันรองเบอร์ หนึ่งจุดห้า ไปจนรอบเลย ถ่ายย้ำๆนะครับ ตรงไหนที่มันดำๆนะครับ ตรงไหนที่มันยังไม่กลืนกันให้เราถ่ายย้ำๆนะครับ เป็นงานที่ง่ายมากๆนะครับสำหรับท่านที่ไม่ถนัดเรื่องหวีนะครับ เอาวิธีทำง่ายๆมาฝากกันนะครับ ใช้ฟันรองทำงานรวดเดียวเลยนะครับ เก็บขอบแค่หวีแค่นั้นเองนะครับหวีเก็บขอบเป็นนั้นว่าจบเลย ใช้ฟันรองเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับ ไถจากขวามาซ้ายเลยนะครับ ไถย้ำๆตรงไหนที่มันไม่เรียบร้อยนะครับ ตรงไหนที่ยัง มันดำๆนะครับ กระดำกระด่างให้เราไถย้ำๆเลยนะครับ พอขึ้นทรงเสร็จก็ใช้ปัตตาเลี่ยนกันขอบนะครับ มาตีเส้น ตามสไตล์นะครับ เป็นทรงนักเรียนม.ต้น ง่ายๆนะครับ โดยใช้ฟันรองทำงานนะครับ ตีเส้นมาเรียบร้อยแล้วก็มาใช้ฟันรองนะครับ เบอร์หนึ่งนะครับ เก็บตีนผมนะครับ ไถขึ้นไปประมาณครึ่งหนึ่งแล้วก็ เสยฟันปัตตาเลี่ยนขึ้นนะครับ ทำให้กลืนขึ้นไปนะครับ จากตีนผมขึ้นไปถึงครึ่งนะครับ แล้วเราค่อยเฉียนเฉือนขึ้นไปนะครับ เห็นไหมครับ จะกินประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ด้านหลังใบหูเราก็ใช้ฟันปัตตาเลี่ยน ด้านขวานะครับ แต่ที่ตีนผมแล้วก็ ตะแคงนะครับ ไปหนึ่งหน้าปัตตาเลี่ยนนะครับ ด้านบนก็วางประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับ เฉียงเฉียงไปนะครับ เฉือนเฉือนขึ้นไปนะครับ ก็ทำไปจนรอบเลยนะครับ ด้านท้ายทอยนะครับ ด้านท้ายทอยเราก็ ไถแนบขึ้นไปถึงครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็เฉือนขึ้นไปนะครับ ไถย้ำๆนะครับ ตรงไหนที่มันไม่เรียบร้อยนะครับ ไถย้ำๆเลย จนกว่าว่าจะดูดีที่สุดนะครับ ด้านท้ายทอยเราก็ ไถจากตีนผมแนบขึ้นไปเลยนะครับ ไถแนบขึ้นไปเลย พอไปถึงกลางนะครับ ระหว่างกรอบทรงด้านบนกับตีนผมนะครับ เราค่อย ยกฟันปัตเตอร์เลียนขึ้นนะครับ เฉือนๆขึ้นไปเชื่อมกันเลยนะครับ ความชัดเจนอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็ ดูเท่าที่เห็นนะครับ เรื่องกล้องก็เป็นปัญหาสำหรับช่างวิจิตรมาตลอดนะครับ ความชัดเจนมีเท่าไหร่ก็มาเท่านั้นนะครับ อ่าใช้ฟันรองเบอร์หนึ่งนะครับ เก็บมา จากขวามาซ้ายเหมือนเดิมนะครับ แล้วเราค่อยมาเก็บตีนผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ด้วยฟันรองเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับ เก็บเฉพาะขอบนะครับ เห็นไหมครับ แต่เฉพาะขอบ ตรงที่มันหนาๆนะครับ อันนี้เป็นงานฟันรองล้วนๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ ให้เรา ลบเฉพาะขอบนะครับ ตรงที่เราใช้ปัตเตอร์เลียนกันขอบกันมานะครับ เห็นไหมครับ เราใช้ฟันเบอร์ ศูนย์จุดห้า ลบเฉพาะ ที่เลยนะครับ ตรงไหนที่ดำๆ ตรงไหนที่ยังไม่ เรียบร้อยนะครับ เราเน้นตรงนั้นเลย ถ้าตรงไหนมันดำนะครับ ตรงไหนที่มันดำๆให้เราใช้มุมปัตเตอร์เลียนนะครับ ตะแคง ไปใส่เฉพาะตรงที่ดำๆนะครับ ใช้ฟันรองสามขั้นตอนเรียบร้อยเลยนะครับ เห็นไหมครับ เก็บติดผมเรียบร้อยแล้วก็มาเก็บขอบทรงเรียบร้อยเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะมาเก็บ ขอบด้านบนนะครับ เก็บขอบก็เรียบร้อยเลย เพราะว่าส่วนบนลูกค้าไม่ให้ออกนะครับ อันนี้ตามใจลูกค้า ถ้าเขาให้ออกเราก็คุยกับลูกค้านะครับว่าเอาออกสั้นยาว เอาไว้ยาวขนาดไหนเอาออกสั้นขนาดไหนนะครับ จะให้เหลือประมาณเท่าไหร่เราก็คุยกันให้เรียบร้อยก่อน จะได้ไม่ผิดใจลูกค้านะครับ เขาชอบแบบไหนเราทำแบบนั้นเลย อันนี้ก็เก็บขอบไปก็เรียบร้อยเลยนะครับ เป็นรองทรงนักเรียนนะครับ รองทรงนักเรียนม.ต้นนะครับ ง่ายๆ ง่ายมากๆนะครับ เห็นไหมครับ ตัดแป๊บเดียวไม่มีอะไรจะตัดเลยนะครับ เอาหวีเก็บขอบแล้วก็ซอยด้วยกรรไกรฟันปลานิดหน่อยนะครับ ก็เรียบร้อยเลยนะครับ หลังจากจบคลิปนี้แล้วก็ จะลาท่านผู้ชมไปเลยนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ